พี่ผมต้องอ่านวันละกี่ชั่วโมง ก็ถ้าเริ่มเร็วอ่ะก็อ่านน้อย อ่านวันละแต่ละชั่วโมงน้อยได้ เพราะมันมีเวลาพอ แต่ถ้าเริ่มช้ามันก็ต้องอัดใช่ป่ะ
ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับนะพี่มานะครับพี่แท็บออนดีมานด์นะครับนะก็ต้องบอกว่าวันนี้พี่ไม่ได้มาคนเดียวเนาะพี่มากับน้องๆอีก3คนนะครับว่าวันนี้จะเอาเรียกว่าเคล็ดลับละกัน เพราะว่าพี่ได้คุยไปแล้วว่าน้องๆ3คนนี้เขามีเคล็ดลับที่น่าสนใจมากหลายๆข้อเลยหลายๆประเด็นเลยนะในการเตรียมตัวสอบทำไงให้สามารถได้คะแนนสูงๆและก็สอบติดได้ตามที่ตั้งใจนะครับนะ
ครับก็สวัสดีครับผมชื่อโอมครับมาจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ครับ
สวัสดีครับผมชื่อวินนะครับมาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพั้นชี่ค่ะ มาจากโรงเรียนกำเนิดวิทย์ค่ะ
พอเราพูดโรงเรียนหลายคนบอกอุ้ยเก่งจริงๆก็ต้องบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยทุกคนก็เริ่มจากไม่เก่งกันหมดเนาะแต่ละคนเนี่ยจริงม.ต้นมาจากโรงเรียนเรามาจากโรงเรียนอะไรครับ
สุรนารีวิทยาค่ะ นครใช่ค่ะ
โคราช แม่ย่าโมเลยโอ้นี่จากแม่ย่าโมนะครับมาสู่กำเนิดวิทย์นะแล้วก็ถัดมาครับ
ใช่ค่ะ
มาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ
ศูนย์กุหลาบโอ้นี่รุ่นน้องพี่โหน่งเลยนะครับนะถ้าพูดรุ่นน้องใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> หรือรุ่นลูก <laughs> นะครับนะแล้วก็
สวนกุหลาบเหมือนกันครับ
ศูนย์กุหลาบงานน้องโอมนะครับนะแต่ละคนสอบติดที่ไหนแล้วก็อยากให้แต่ละคนบอกหน่อยว่าคะแนนแต่ละวิชาเป็นไงบ้าง
ติดที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ ได้ A-Level Math 1 100 คะแนนค่ะ
โอ้โหและคะแนนรวมกสพท
ได้ 76 คะแนนค่ะ
76ที่สำคัญคือแมท1 100นะครับนะ
ผมติดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเหมือนกันครับได้คะแนน A-Level Math 1 95คะแนน ครับแล้วก็คะแนนรวมกสพท 89.7453 ครับ
โอ้เดี๋ยวนะกี้นี่คือนึกตัวเลขอยู่ตัวเลขมันเยอะอ่ะ89โอ้พี่เข้าใจนะถ้าคะแนนน้อยมันไม่ต้องนึกนานไง 89.7 โทษทีนะวิน นี่คือ เยอะมากนะเรารู้ว่าเยอะไหมหรือน้อยไป
ก็ปีนี้คะแนนเฟ้อครับ
คะแนนเฟ้อใช่ไหมแต่897นี่น่าจะเยอะสุดแล้วนะ
ครับแต่ว่าผมไม่ได้ยื่นรอบสามครับ
อ๋อโอเค
ใช่เพ ราะว่าผมได้รอบหนึ่งที่ศิริราชไปแล้ว
ก็คือจริงเราติดรอบ portfolio แห
ใช่
ละแต่ว่าเราก็สอบต่อแต่คะแนนรวมมา 89.7 นี่เยอะสุดในประเทศหรือว่าในปฏิบัติการของการสอบมาเลยเนี่ยเพราะปีนี้คะแนนเฟ้อจริงแล้วเราก็สูงสุดจริงๆเนี่ยก็คือต้องสูงสุดทั้งหมดที่เคยสอบมา
ก็ได้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลรอบ3ครับได้คะแนนคณิต1 97ครับแล้วก็คะแนนรวมได้ 83.74 ครับ
โอ้ยคณิต197คะแนนรวม83เดี๋ยวนี้จะมาดูว่าเคล็ดลับที่พี่ๆเขาเอามาเนี่ยจะจุใจไงบ้างเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับพี่อยากจะรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีวิธีการเตรียมตัวไงเนาะไล่เลยก็ได้ว่าเราอาจจะเตรียมตัวแต่ละวิชายังไงเนาะทำให้ได้คะแนนสูงแบบนี้
การเตรียมตัวนะผมเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่ช่วงตอนม.5 เทอม2ครับแล้วก็ เตรียมตัวทุกๆวิชาเนี่ยมาเรื่อยๆแล้วก็จะมาหนักเนี่ยช่วงตอนปิดเทอมม.5 ขึ้นม.6 ครับแล้วก็ ช่วงม.5 ขึ้นม.6 เนี่ยก็จะเรียนแบบทุกวิชาแบบสลับสลับสลับกันไปครับแล้วก็แต่ว่าจะเน้นอยู่ที่ตัว2วิชาหลักคือคณิตกับอังกฤษเพราะว่ามันเปอร์เซ็นต์มันสูงครับ
น้ำหนักเยอะสุดใช่ไหมก็คือเน้นที่คณิตกับอังกฤษเยอะหน่อยน้องวินครับ
ใช่
ก็ ช่วงม.4 ม.5 ก็เรียนเหมือนเรียนพิเศษแบบตามเนื้อหาที่โรงเรียนปกติใช่ไหมครับแล้วก็พอ ขึ้นม.6 ก็จะแบบแล้วแต่วิชาคือก็คือแบบว่า ช่วงปิดเทอมม.6 ก็มีแบบว่าที่มันเป็นสรุปเนื้อหาแต่
อืม
ละวิชา แล้วก็พอแบบพอช่วงเปิดเทอมแล้วก็จะมีแบบหลักๆก็จะเป็นตะลุยโจทย์
ก็คือพูดง่ายๆก็คือ4ม4ม5เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องเก็บเนื้อหาหลักๆพื้นฐานไว้ก็คือเรียนตามชั้นน่ะถือว่าเรียนตามชั้นไปแล้วก็จะมาเรียนด้วยว่าสรุปก็คืออ่ะถ้าพูดง่ายๆพวกคอร์ส
อืม
TCAS ช่วงประมาณตอนปิดเทอมก่อนขึ้นม6และหลังจากนั้นก็ค่อยไปตะลุยโจทย์พวก upskill ต่างๆถูกป่ะจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ก็คือไล่ตั้งแต่เก็บเนื้อหาแล้วก็สรุปแล้วก็ตะลุยโจทย์
อืม
เนาะอ่ะคราวนี้ครับน้องพันชี่ครับ
ก็จะเป็นเตรียมตัวช่วงม.5 ขึ้นม.6 เป็นช่วงปิดเทอมค่ะก็จะเป็น เก็บเนื้อหาคือช่วงก็คือจะค่อนข้างเตรียมช้านิดหน่อยค่ะแล้วพอเก็บเนื้อหาเสร็จก็จะเป็นช่วงม.6 เปิดเทอมแล้วก็ช่วงม.6 ม.6 ปิดเทอม1เข้าเทอม2ก็จะเป็นช่วงตะลุยโจทย์อะไรแล้วค่ะแล้วก็คือช่วงแรกจะเตรียมพวกคณิตกับวิทย์แต่ว่าในส่วนของไทยสังคมก็คือจะเตรียมช่วงหลังๆไปเลยค่ะ
อ๋ออันนี้พันชี่บอกเราเตรียมตัวช้าช้านี่คือเราเริ่มคิดออกเราเริ่มตอนไหนนะ
ใช่ค่ะ
อืม
เริ่มช่วงประมาณม.5
ช่วง
ม.6 ค่ะแบบช่วงก่อนม.6
อ๋อม
เลยค่ะ
อ๋อก่อนม.6 เลยก็คือพูดง่ายๆช่วงปิดเทอม
ใช่ค่ะ
ก่อนขึ้นม.6 ซึ่งปกติอ่ะถ้าปกติที่พี่จะแนะนำก็คือให้เริ่มตั้งแต่5เทอม2อันเนี้ยจะสบายๆแล้วมันจะเรียนหลายคนชอบบอกไงพี่ผมต้องอ่านวันละกี่ชั่วโมงก็ถ้าเริ่มเร็วอ่ะก็อ่านน้อยอ่านวันละแต่ละชั่วโมงน้อยได้เพราะมันมีเวลาพอแต่ถ้าเริ่มช้ามันก็ต้องอัดใช่ป่ะคราวนี้เราอ่ะน้องพันชี่เริ่มประมาณสักช่วงปิดเทอมม.6
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆไล่ไปแต่ keyword สำคัญก็คือบางคนชอบถามว่าไทยสังคมเก็บตอนไหนอันนี้ก็คือแนะนำว่าให้เก็บตอนท้ายสุดเลย
หนูเก็บท้ายสุดเลยค่ะ
ช่วงประมาณเดือน
ช่วงประมาณเดือนเป็นธันวามกราเลยล่ะค่ะเพราะว่ากลัวลืมก็เลยตั้งใจเก็บหลังๆเลยค่ะ
ก็คือ กลัวลืม ก็คือช่วงพูดง่ายแหละเก็บหลักๆเรียบร้อยแล้วเก็บที่ PAT หนึ่งสอบเรียบร้อยแล้วแล้วก็ค่อยเก็บไทยสังคมอ่ะคราวนี้ขอเจาะเข้าไปครับว่า
ใช่ค่ะ
พอที่เราได้แล้วว่าเจอนี่แบบเนี้ยอยากจะรู้ว่าแต่ละคนมีเทคนิคส่วนตัวไหม
ของผมตอนเรียนนะครับผมจะแบ่งเป็นตอนแรกเลยถ้าจะเก็บเนื้อหาผมจะเริ่มเก็บตั้งแต่แบบเหมือนอย่างอ่ะยกตัวอย่างของคณิตครับคือ
อืม
ของผมเนี่ยจะเริ่มเรียนแบบเรียนทุกเนื้อหาของทุกบทให้แบบให้จบไปก่อนแล้วก็เก็บโจทย์เอาไว้ทำที่หลังครับแล้วก็เหมือนพอเราเรียนจบไปแล้วรอบนึงอ่ะมันจะเหมือนมีอะไรติดอยู่ในหัวบ้างละ
อืม
แล้วเราก็พอผ่านเวลาไปอีกสักพักหนึ่งอ่ะผมจะมาเรียนใหม่แบบเอาแค่เอาแบบ เหมือนอาจจะดูแค่ A point หรืออะไรก็ได้ครับแล้วก็ค่อยมานั่งทำโจทย์แล้วก็มานั่งดูฟังเฉลยโจทย์ครับมันจะผมรู้สึกว่าไอ้วิธีแบบเนี้ยมันทำให้แบบ
อืม
จำได้ง่ายขึ้น
ของผมขอพูดแบบตอน step แบบที่ทำโจทย์แล้วกันนะครับก็คือแบบว่าปกติที่ผมทำโจทย์แล้วปุ๊บเนี่ยแล้วสมมติถ้าเราเจอข้อที่เราผิดเนี่ย
อืม
เราก็จะแบบว่า พยายามไปดูว่าแบบเราผิดตรงไหนคือเรารู้ว่าเนื้อหาตรงนี้เราแบบว่าเราไม่ได้แล้วก็คือเราจะจดไว้เลยก็ได้ว่าเราแบบผิดประเด็นตรงไหนเช่นแบบผิดเพราะ สะเพร่าหรือว่าผิดเพราะเราไม่รู้เนื้อหาจริงๆอะไรถ้าเราไม่รู้เนื้อหาจริงๆเราก็ค่อยไปดูว่าโอเคแล้วเนื้อหาส่วนเนี้ยตรงไหนที่เราแบบมีปัญหา
อ
อะไรเงี้ยครับก็
ืม จริงๆแล้วต้องบอกว่าหลายคนบอกพี่ครับคนที่ได้คะแนนเยอะๆเนี่ยเขาจะผิดไหมเขาผิดนะครับ
ใช่
<laughs> เขาไม่ผิดนะครับเพียงแต่เขาไม่ผิดในห้องสอบเท่านั้นเอง
อืม
ฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะหลายคนชอบคิดว่าเฮ้ยคนที่มันเก่งอยู่แล้วอ่ะพวกเราชอบพูดเนี้ยเฮ้ยพวกพี่มันเก่งอยู่แล้ว เขาเคยผิดครับ
จะคล้ายๆกับของพี่วินเลยค่ะคือในช่วงของทำโจทย์ก็คือช่วงแรกจะเป็นทำโจทย์ตามบทไปก่อนโดยที่ก็จับเวลาด้วยเช่นกันค่ะก็คือถ้าเกิดว่ามีข้อไหนที่ผิดตรงนั้นก็คือจะกลับไปทบทวนเนื้อหาเพราะว่าอย่างที่ได้บอกไปว่า
อืม
ค่อนข้างเตรียมตัวช้าเนื้อหาบางส่วนก็เลยอาจจะยังเตรียมไม่ทันก็เลยเน้นที่การทำโจทย์เป็นหลักเลยค่ะแล้วก็ค่อยทบทวนเนื้อหาในส่วนที่ผิดที่ไม่ชำนาญแล้วหลังจากนั้นพอค่อนข้างชำนาญแล้ว ก็จะทำโจทย์แบบรวมๆทุกหัวข้อค่ะแล้วก็จับเวลาให้เหมือนกับข้อสอบจริงไปเลยแล้วก็เหมือนพี่วินเช่นกันที่เวลาที่ผิดข้อไหนก็จะกลับไปดูแล้วก็ทบทวนในข้อนั้นเนื้อหานั้นเป็นพิเศษค่ะ
อ๋อกินที่ชอบอันหนึ่ง เหมือนกันไหมฟังดูกี้เหมือนว่าขั้นตอนการทำโจทย์อะพี่พันชีพพยายามบอกว่ามันมีทั้งทำโจทย์แยกบท แล้วก็ทำโจทย์คละบท
ใช่ค่ะ
ตอนแรกคือแยกบท
ตอนแรกหนูทำแยกบทก่อน
อ๋อแยกบทเหมือนกันไหม ทำแบบนี้กันไหมหรือมาลุยเลย
ก็แค่กดก่อน
แยกบทก่อนเนาะอ่ะนั้น step แรกอันนี้พูดตรงพี่ก็พอรู้ว่าทุกคนต้องแยกบทก่อนเพราะหลายคนชอบถามเยอะมากว่าผม
อืม
ทำโจทย์คละเลยได้ไหมพูดตรงมันตอบตัวเองว่าคละไม่ได้เพราะแยกบทยังทำไม่ได้เลยถูกป่ะเพราะฉะนั้นต้องแยกบทก่อนเพื่อจะแก้ทีละจุดก่อนเนาะหลังจากนั้นก็ทำคละบทหลักการสำคัญมากว่าเวลาน้องฝึกทำโจทย์อะหลายคนอะแน่นอนครับทำข้อละ3นาทีอะก็ไม่แย่นะไม่ได้แย่จริงๆก็โอเคนะหลายคนอาจจะงงว่ามีตัวอะไรบินอยู่ พี่กำลังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำไมพี่พูดแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะคือ น้องคิดดูนะขนาดแมงเนี่ยมันยังอยากจะมาฟังเราเลยคิดดูเห็นว่าขนาดแมงมันยังจะอยากจะเป็นหมอเลยนะครับนะงั้นน้องฟังแล้วน้องต้องดีกว่าแมงมันนะ <laughs> ตอนทำข้อสอบปกติอะ ที่เราได้100เต็มเนี่ย ตอนทวนอะทวนแล้วเจอข้อผิดไหม
เจอค่ะ คือเจอข้อผิดเลยเป็นอันนี้จำได้แม่นเลยคือข้อสุดท้ายของข้อเขียนค่ะ
ข้อเขียนเกี่ยวกับบทเลยนะ
ที่คูณเป็นเกี่ยวกับการความน่าจะเป็น
อ๋อก็ได้เป็น
ซึ่งหนูคูณเลขผิดค่ะ
ถ้าใครไม่เผื่อเวลามาทวนเนี่ยแม้แต่จริงๆที่น่ากลัวสุดคืออะไรรู้ว่าอยู่นี้ยังต้องมีเขียนชื่อนามสกุลไหม เดี๋ยวนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
นี่ยังโชคดีสมัยก่อนน่ะถ้าลืมเขียนชื่อนามสกุลรหัสเนี่ย ไปทั้งชุดเลยนะครับอยากให้เราลองนึกว่าในช่วงเวลาม.4 5 6หรือในช่วงเวลาที่เราเตรียมตัวเนาะ มันมีขั้นตอนไหนที่เรารู้สึกว่าพอเรามองย้อนกลับไปแล้วอะ จุดเนี้ยอยากกลับไปแก้
ก็จะเป็นการเตรียมตัวช้าเลยค่ะทำให้อ่านเนื้อหาบางวิชาไม่ทันต้องเปลี่ยนไปทำโจทย์เลยแล้วค่อยมาดูที่เนื้อหาก็เลยคิดว่าการเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆน่าจะเป็นสิ่งที่อยากกลับไปแก้ที่สุดค่ะ
ก็คือถ้าเริ่มได้อยากให้เริ่มสักช่วงไหนครับถ้ากลับไปแก้ได้
ตั้งแต่ช่วงประมาณม5เทอม1อะไรเลยเทอม1 เทอม2อะไรประมาณนี้เลย
5 เทอม1 เลย อันนี้คือรู้แล้วว่าพอเตรียมตัวช้าเนี่ยปลายทางทำให้บางวิชาวิชาไหนครับที่สุดท้ายต้องทำโจทย์เลย
มีพวกชีวะเคมีอะไรพวกนี้ที่อ่านเนื้อหาไม่ทันเลยค่ะ
ก็คือพูดง่ายว่าต้องตัดขั้นตอนรองพื้นออกไปรองพื้นเนื้อหาไม่ต้องละแต่งหน้าเลยพูดง่ายแต่งโดยที่ไม่ต้องมีรองพื้นอ่ะแต้มเลยถูกป่ะเพราะช่วยไม่ได้ละเนาะก็คือนี่ขนาดพี่เขาเริ่มม.6
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะม.6 เทอม1นะเขายังรู้สึกว่าเขายังเตรียมไม่ทันเลย
ของผมอาจจะขอพูดแบบตอนที่ผม เหมือนแบบสอบที่โรงเรียนแล้วกันตอนม.4 ม.5 มันก็น่าจะเอามา apply ได้เหมือนกันก็คือว่าแบบว่า
อืม
แบบว่าตอนช่วงนั้นบางวิชาเนี่ยคือผมรู้สึกว่าพอเวลาเราเรียนเนื้อหาเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ย เราควรที่เหมือนจะแบบว่าทำโจทย์ควบคู่ไปด้วย
อืม
ถ้าจะเรียกว่าแบบ retrieval practice แบบนี้ก็คือว่า
อืม
ก็คือว่าสมมติถ้าเราเรียนเนื้อหามาแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ทำโจทย์เนี่ย เราก็จะลืมเนื้อหานั้นไปอันนั้นก็คือข้อหนึ่งแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือเราก็ไม่รู้ว่าเนื้อหาในส่วนนั้นเนี่ยเราเข้าใจจริงๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเรียนมาแล้วเนี่ยเราก็ควรจะทำโจทย์ควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่จะได้แบบว่า นั่นแหละก็คือเช็คความเข้าใจอะไรเงี้ย
มันเกิดตอนนั้นคือมันช่วงม.4 ม.5มันเป็นยังไงตอนนั้นทำไมถึงเรารู้สึกว่าตรงนั้นเราพลาดเรามันเกิดอะไรขึ้น
ก็เหมือนแบบว่า เหมือนพวกวิชาประมาณแบบวิชาประมาณฟิสิกส์เคมีอะไรเงี้ยครับตอนก่อนสอบอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออก็น่าจะ
อ่า
ได้อยู่แล้วมั้งอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ได้แบบว่าไปแบบทำโจทย์อะไรเงี้ยมากแต่พอแบบเจอข้อสอบจริงบางครั้งก็เหมือนแบบทำไม่ทันหรือแบบ
อืม อืม
ลกๆๆอะไรเงี้ยด้วยเพราะว่ามันค่อนข้างแบบเวลาค่อนข้างเร่งรัด ด้วยเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละ
ก็คือพูดง่ายคือตอนช่วงม.4
ครับ
ว่าอ่ะยอมรับแหละโรงเรียนเราก็สอบโหดอยู่อะใช่ไหมแล้วเราเคยได้ไปซ่อมคงไม่ต้องไปซ่อมเนาะแต่ก็คือคะแนนก็ไม่เป็นอย่างที่คิดถูกป่ะก็คือเราเจอปัญหาว่า ตอนมช่วงมปลายอะช่วงม.4 ม.5เนี่ยเราก็คิดว่าเราเรียนเข้าใจแล้ว
อืม
แต่พอเรียนเข้าใจเสร็จแล้วเราไม่ทำโจทย์เยอะ มากพอแต่เราเหมือนง่ายเหมือนเรากำลังหลอกตัวเองอยู่ว่าเราเข้าใจไม่ได้ตั้งใจหลอกแต่ด้วยพฤติกรรมเราอะหลอกตัวเอง
อืม
พอเราจะสอบอะกลายเป็นว่าเฮ้ยมันทำไม่ได้อย่างที่คิด ถูกป่ะก็เลยค้นพบว่าจริงๆแล้วการเตรียมตัวที่ดีที่สุดอะเรียนเนื้อหาอย่างเดียวไม่พอต้องทำโจทย์ขนานไปด้วยเลย
อืม อืม
ก็เลยเอาตัวนั้นมาใช้ในการเตรียมตัวสอบซึ่งก็เลยไม่เกิดปัญหาถูกไหมอันนี้ต้องบอกนะครับนี่เขายังชอบคำหนึ่งเทคนิคละ retrieval practice ใช่ไหมใช่ไหมพี่พูดถูกไหม
ครับใช่ใช่ใช่จะ
ก็ของผมนะครับก็ถ้าอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันผิดพลาดก็จะเป็นตัวของวิชาอื่นมากกว่า
อืม
ก็คือจะเป็นตัวของวิชาเคมีครับ
อ่ะยังไงมันเป็นไง
ตัวมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบผมคิดว่าแบบผมเรียนเคมีเนี่ยพอได้แล้วพอเอาไปสอบได้แล้วแต่พอทำข้อสอบจริงอะมันจะได้อยู่แค่แบบไม่ถึง30เต็มร้อยครับมัน
โอ้
ก็เลยคิดว่าตัวเองไม่ได้แล้วไม่งั้นมันจะดึงเกินไป
อืม
ก็เลยช่วงหนึ่งก็นั่งทำแต่เคมีเคมีอย่างเดียวเลยครับ
อืม
จนแบบทำให้เราลืมวิชาอื่นไปเลย
อืม
แล้วก็แบบเลยต้องมานั่งทวนใหม่ผมก็เลยรู้สึกว่า เราไม่ควรจะแบบทุ่มเวลาให้กับวิชาใดวิชาหนึ่งโดยที่แบบทิ้งวิชาอื่นไปเลยอะครับ
อ๋อพูดง่ายไอตอนที่เราลองทำโจทย์เคมีเนาะแล้วบอกว่าคะแนนมันไม่ถึง30ตอนช่วงไหนเดือนไหนประมาณ
ช่วงจำผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นช่วง ประมาณกรกฎาสิงหาครับ
โอ้อันนี้ต้องบอกเลยนะโชคดีว่ากรกฎาสิงหาเนอะยังมีเวลาเตรียมตัวกลับมา
อืม
อันนี้ก็เป็นบทเรียนสำคัญเรียกว่าเป็น lesson learn ที่พี่แต่ละคนได้เรียกว่าสัมผัสแล้วก็อยากจะบอกน้องๆเพื่อให้น้องๆอ่ะไปแก้ไขเผื่อบางคนกำลังทำแบบนี้อยู่ก็อย่าทำแบบนี้อีกเนาะก็พยายามรีบแก้เนาะอยากจะให้เราช่วยคาดการณ์พี่หน่อยสิ ว่าข้อสอบเลขปีหน้า มันจะ ยากขึ้นกว่านี้หรือง่ายลงกว่านี้หรือแบบนี้แหละเราคิดว่ายังไงอ่ะน้องโอม
ผมว่า
อืมอืม
ปีนี้ข้อสอบค่อนข้างง่ายครับแล้วก็เลยคิดว่าปีหน้าเนี่ยเขาน่าจะออกยากกว่านี้
คิดว่าได้ยากกว่านี้
ยากกว่านี้
น้องโอมนี่ทำข้อสอบย้อนหลังกี่ปีอะ
ผมจำช่วงใกล้ๆสอบผมนั่งทำตั้งแต่67แล้วย้อนไปเรื่อยๆเลยครับแบบวันอาจจะวันละชุด
วันละชุดทำถึงกี่ปีครับประมาณ
ก็ น่าจะถึงประมาณ55
ปี55ก็ประมาณสัก
12 12 ปี
12 ปี 12ปีทำ12ปีย้อนหลังทำกี่รอบรอบเดียว
รอบเดียวครับแล้วก็มีในตัว Upskill มันก็จะมีข้อสอบย้อนหลังแบบมาให้ทำด้วย
upskill
ก็เหมือนเมื่อกี้นี้แหละครับว่าคือ
ใกล้ขึ้นยากลงคือว่า
ก็คือคิดว่าน่าจะยากขึ้นนะแต่ว่าจริงๆไม่ว่าจะยากขึ้นหรือง่ายลงเนี่ย เหมือนเราเตรียมตัวไว้เนี่ยมันก็เกินก็ดีกว่าขาดอยู่แล้ว
อ่าเกินดีกว่าขาด
เพราะว่า เพราะว่าสมมติถ้าเราเตรียมตัวไป อ่า ให้เราเหมือนแบบว่าเก่งกว่าข้อสอบเนี่ย
อืม
มันก็จะมีประโยชน์หลายข้อเช่นสมมติถ้าเราทำเราก็สามารถทำได้เร็วขึ้นถ้าเราทำเร็วขึ้นเราก็มีเวลาเหลือเยอะขึ้น
อืม อืม
ให้มาตรวจทางข้อสอบอะไรเงี้ยครับ ก็คือยังไงเกินก็ดีกว่าขาดอยู่แล้ว
พูดง่ายคือเกินดีกว่าขาดแน่นอนเพราะว่าถ้าข้อสอบจะออกง่ายคะแนนเราก็พูดง่ายโอกาสเต็มก็สูงถูกป่ะแต่ถ้าสอบมันยากยังไงก็เราก็เลยพ้นน้ำแน่นอนถูกไหมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการที่ทำเกินไว้ก่อนก็น่าจะดีกว่าแล้วเราทำข้อสอบย้อนหลังกี่ปี
ใช่ อืม
ได้นับไหม
ผมไม่ได้เชิงทำกี่ปีก็คือเหมือนแบบว่าทำตามแบบคอร์สที่เรียนอะไรเงี้ยครับ
ทำตามที่เรียนเลยก็คือทั้งเล่ม
แล้วก็อาจจะมีแบบหาโจทย์ เสริมๆบ้างแบบเรื่องที่แบบไม่ค่อยเข้าใจอะไรเงี้ยเรื่องที่แบบว่ารู้สึกว่ายังแบบไม่ชำนาญพอ
อ่า โอเค
คิดเหมือนกันว่าจะยากขึ้นค่ะเพราะปีนี้ค่อนข้างถ้าเทียบกับปีที่แล้วจะค่อนข้างง่ายกว่าและเฟอร์กว่า
อืมทำย้อนหลังกี่ปีน้องพัด
คือหนูจะไม่ใช่ทำย้อนหลังแต่ทำจากประมาณ61ไล่ขึ้นมาค่ะ
อ๋อ61
แล้วก็ในระหว่างที่ทำโจทย์ข้อสอบช่วงก่อนสอบเลยก็คือจะมีทำแยกบทแซมๆในบทที่ไม่ค่อยมั่นใจก็ทำจากใน Upskill เลย
อ๋อก็คือพูดง่ายว่าอันนี้กีนี้น้องโอมทำย้อนหลัง67ถอยไปอันนี้ทำ61ขึ้นมาแล้วก็จะไปเน้นเฉพาะเยอะๆในบทที่เราไม่มั่นใจนะแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะก็คือดูว่า ข้อไหนเป็นบทไหนที่ผิดเยอะๆก็คือ
อ่า
จะไปทำแยกบทในส่วนนั้นด้วยค่ะ
อ่าก็ไปทำแยกบทใน Upskill นั้นๆไป
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคราวนี้ก่อนจบอยากจะให้พี่ๆแต่ละคนเรียกว่า อาจสรุปก็ได้ว่าเราเรียกว่าเป็นบทเรียนสำคัญสุดๆที่เราอยากจะผลึกที่เราอยากจะบอกน้องๆหรือรวมแม้แต่ให้กำลังใจนะอ่ะขอไล่แต่ละคนอ่ะเริ่มที่พี่พัชชีก่อน
ค่ะก็อยากให้น้องสู้ๆถ้าเกิดว่าท้อก็สามารถพักผ่อนได้เพราะก็คิดว่าการพักผ่อนเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันค่ะอย่าหักโหมมากเกินไปแล้วก็ให้เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆได้ยิ่งดีค่ะก็สู้ๆค่ะ
ก็ขอให้น้องสู้ๆตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็อย่างที่พี่ได้บอกไปก็คือว่าสมมติถ้าเราเรียนไปแล้วเนี่ยแล้วก็เราก็ควรจะเหมือนแบบว่าทำโจทย์ไปด้วยเพื่อเช็คความเข้าใจของตัวเองนะครับก็ถ้าสามารถทำได้อย่างนี้ก็คิดว่าเป้าหมายอยู่ไม่ไกลครับ
ครับก็พี่นะครับอยากให้น้องๆเนี่ยหาเป้าหมายของตัวเองให้เจอก่อนครับเพราะว่าพี่คิดว่าถ้าน้องเนี่ยหาเป้าหมายตัวเองเจอแล้วเนี่ยน้องจะมีแบบจะมีกำลังใจเรียนพอแบบถ้าเรียนแบบมีเป้าหมายกับเรียนแบบไม่มีเป้าหมายเนี่ยความรู้สึกตอนเรียนเนี่ยมันจะต่างกันครับถ้าเราเรียนแบบมีเป้าหมายเนี่ยเรา ไม่ว่ามันจะหนักแค่ไหนเนี่ยเราจะมีกำลังใจเรียนแล้วก็ผ่านมันไปได้ครับ
โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าพี่ชอบคอนเทนต์นี้มากเลย เป็นคอนเทนต์ที่ไม่น่าเชื่อหลายเรื่องมากนะจริงๆแต่ว่าพี่ชอบที่พวกเราได้มาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นผลึกหลายๆอันที่พี่รู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับน้องมาก ไม่ว่าจะเป็นเริ่มแต่เนิ่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำโจทย์นะการค้นหาเป้าหมายต่างๆ ทั้งหมดอ่ะพี่ว่าถ้าเราได้ฟังน้องๆได้ฟังแล้วเนี่ยเอาไปใช้เนี่ยพี่เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆมากๆนะไม่ว่าจะเป็นการสอบไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตต่างๆเนาะแล้วก็คิดว่าน้องๆก็จะได้กำลังใจดีๆจากพี่ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยมากๆนะครับนะแล้วก็ขอให้ได้เป็นหมอที่มีความสุขและประสบความสำเร็จในก้าวต่อๆไปด้วยนะครับนะก็ไว้มีโอกาสหน้าจะมาเจอกับพวกพี่อีกทีนะครับสวัสดีครับ